วัดผาซ่อนแก้ว เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม เช็คอินจุดแรกครับ ก่อนไปพักรีสอร์ทขึ้นนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศดีมาก ลมแดดแต่ว่าลมอยู่ แต่มันก็มีลมอยู่นะแดดนั่นเองนะ สาธุ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า พ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ขอให้ ร่ำรวยเงินทอง ปังๆ ทุกช่องนะครับผม ชมบรรยากาศครับ อันนี้เป็นน้ำพุนะครับ บรรยากาศสวยมาก
โอ้ดูดิ นะเนี่ยเหมือนสตูบาหลีเห็นปะตรงนี้ตรงทาง
เพลง ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยว ถึงรีสอร์ทเดี๋ยวไปรีวิวรีสอร์ทให้ดูนะครับผม บ๊ายบาย